ค่ะฝากประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับการเชิญชวนร่วมชมการฝึกช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล และก็การฝึกขจัดคราบน้ำมันในทะเลที่จะเกิดขึ้นในเร็วนี้ค่ะ โดยงานนี้นะคะกองทัพเรือโดยทัพเรือภาคที่สองร่วมกับศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสองจังหวัด songkhla ค่ะสมาคมอนุรักษ์สภาพแวดล้อมของกลุ่มอุตสาหกรรมน้ำมันบริษัทปตทสำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบริษัท เอส เอฟ เอส Aviation จำกัดและก็บริษัทสมานนรินทร์เซอร์วิส ได้เตรียมที่จะจัด ฝึกซ้อมช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลและก็การฝึกกระจัดคราบน้ำมันในทะเลบริเวณชายหาดชลาทัศน์นะคะโดยจะจัดขึ้นในวันพุธนี้นะคะ ยี่สิบสาม เมษายนในช่วงเวลาบ่ายสองโมงโดยจะจัดพื้นที่สำหรับผู้เข้าชมการฝึกบริเวณลานดนตรีและก็ลานวัฒนธรรมของเทศบาลนคร songkhla ค่ะโดยย้ำนะคะว่าปฏิบัติการในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมของหน่วยงานในการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลและก็การกระจัดคราบน้ำมันในทะเลที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะโดยเป็นการฝึกผสมผสานเชิงบูรณาการนะคะในพื้นที่ของภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างในการเผชิญสถานการณ์ทางทะเลและก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนนะคะในการปกป้องดูแลความปลอดภัยและก็รักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลค่ะ